น้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ในสากลจักรวาล ในทุกๆพุทธเกษตร ในทุกๆดินแดนบริสุทธิ์ ในทุกๆดินแดน ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ถึงองค์ปัจจุบัน องค์พระศากยมุนีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ กราบ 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 บทที่ 27 บทเรื่องในอดีตของพระเจ้าศุภวยูหราช ในเวลานั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่ที่ประชุมใหญ่ว่า สมัยหนึ่งนานมาแล้ว หลายอสงไขยกัปนับไม่ถ้วน ไม่มีขอบเขตจำกัด สุดคาดคะเนได้ในอดีต มีพระพุทธองค์หนึ่งนามว่า ชนทรคันชิตโคสสุสวรนักสัตตราช สังกุสุมิตาพิชยตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธะ พุทธเกษตรของพระองค์มีชื่อว่า ไวโรจนะรัศมิปฏิมันทิตา และกับของพระองค์มีชื่อว่า วิมลทัตตา ในพระธรรมของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ มีพระราชาองค์หนึ่งนามว่า ศุภวยูหะ พระมเหสีของพระองค์มีนามว่า วิมลทัต และทรงมีพระโอรสสององค์ องค์หนึ่งนามว่าวิมลคัน อีกองค์หนึ่งนามว่าวิมลเนตร ราชโอรสทั้งสององค์ ทรงมีพลังอิทธิฤทธิ์ บุญกุศล คุณความดี และปัญญามาก และเป็นเวลานาน ที่ทั้งสองพระองค์ได้ปฏิบัติมรรคอันเหมาะสมแก่พระโพธิสัตว์ ปฏิบัติทานบารมี ศีลบารมี ขันติบารมี วิริยะบารมี ฌานบารมี ปัญญาบารมี กุศโลบายบารมี เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา รวมทั้งโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ ธรรมทั้งหมดเหล่านี้ พวกเขาเข้าใจอย่างทั่วถึง และรู้ละเอียดแล้ว นอกจากนี้ พวกเขายังได้รับสมาธิของพระโพธิสัตว์ อันมีวิมลสมาธิ นักสัตตราชราชาทิตยสมาธิ วิมลนิรัพพาสมาธิ วิมลลงคะสมาธิ วิมลภาสมาธิ อลังการสุภสมาธิ มหาเตโชคันสมาธิ สมาธิทั้งหมดนี้ พวกเขามีความช่ำชองตลอดแล้ว ครั้งนั้น พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงปรารถนาที่จะดึงดูด และชี้แนะพระเจ้าศุภวยูหราช และเพราะว่าพระองค์ทรงคิดเมตตาแก่สรรพสัตว์ พระองค์ได้เทศนาธรรมปุณฑริกสูตร ราชโอรสทั้งสองของพระราชา วิมลคัน และวิมลเนตร ได้เสด็จไปเฝ้าพระราชมารดา พนม10 นิ้วอัญชลี แล้วได้กราบทูลพระนางว่า ข้าแต่พระมารดา หม่อมฉัน ขอให้พระมารดา เสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ชนทรคันชิต โคสะสุสวร นักสัตตราชสังกุสุมิตาพิชยะ พวกหม่อมฉันก็จะไปเฝ้าพระองค์ด้วย เพื่อที่จะได้เข้าใกล้พระพุทธองค์ ถวายทานและถวายความเคารพแด่พระองค์ ทำไมหรือ เพราะว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นี้กำลังเทศนาธรรมปุณฑริกสูตร ในท่ามกลางหมู่เทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย และมันเป็นการสมควร ที่พวกเราควรจะได้ฟัง และรับคำสอนนี้ไว้พระเจ้าข้า พระราชมารดา ได้ตรัสบอกแก่พระราชโอรสว่า พระบิดาของพวกเธอมีความศรัทธาในคำสอนนอกพุทธศาสนา และยึดติดลึกอยู่กับศาสนาพราหมณ์ เธอควรจะไปหาพระบิดา กราบทูลให้พระองค์ทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ และทูลเชิญให้พระองค์ไปกับพวกเธอด้วย วิมลคันและวิมลเนตร ได้ประนม10 นิ้วอัญชลี แล้วได้กราบทูลพระมารดาว่า พวกหม่อมฉันเป็นโอรสของพระธรรมราชา แต่พวกหม่อมฉันได้มาเกิดในตระกูลมิจฉาทิฏฐินี้ พระราชมารดาได้ตรัส แก่พระราชโอรสทั้งสองว่า พวกเธอทำถูกต้องแล้ว ที่คิดเป็นห่วงพระราชบิดา พวกเธอควรจะแสดงอิทธิฤทธิ์ บางอย่าง ให้พระองค์ได้ทอดพระเนตร เผื่อว่า เมื่อพระองค์ได้เห็นแล้ว จิตของพระองค์จะบริสุทธิ์ขึ้นอย่างแน่นอน และพระองค์ จะทรงอนุญาต ให้พวกเราออกไปเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ พระราชโอรสทั้งสอง ด้วยทรงห่วงใย ในพระราชบิดา จึงได้กระโดดขึ้นไปในอากาศ สูง7ชั่วต้นตาล และณที่นั่น ได้แสดงอิทธิฤทธินานาชนิด อาทิ เดิน ยืน นั่ง และนอนอยู่กลางอากาศ พ่นน้ำออกจากร่างกายส่วนบน พ่นไฟออกจากร่างกายส่วนล่าง พ่นน้ำออกจากร่างกายส่วนล่าง พ่นไฟออกจากร่างกายส่วนบน ขยายกายให้ใหญ่เต็มท้องฟ้า แล้วทำให้เล็กลงมาอีก เมื่อทำให้เล็กแล้ว กลับทำให้ใหญ่อีก หายตนไปจากท้องฟ้า แล้วกลับมาปรากฏบนพื้นดินในทันที ดำลงไปในดินเหมือนดำน้ำ เดินบนน้ำเหมือนเดินบนดิน พระราชโอรสทั้งสอง ได้แสดงอิทธิฤทธิชนิดต่างๆเหล่านี้ เพื่อทำให้จิตใจของพระราชบิดา เกิดความบริสุทธิ์ อันจะทำให้พระองค์มีความเชื่อ และมีความเข้าใจได้ ครั้งนั้น เมื่อพระบิดา ได้เห็นราชโอรสของพระองค์ แสดงพลังอิทธิฤทธิ์อย่างนี้ พระองค์ มีความพอพระทัยยิ่งนัก กับสิ่งที่พระองค์ ไม่เคยได้พบมาก่อน แล้วพระองค์ได้ประนมมืออัญชลี ไปยังราชโอรสทั้งสอง และได้ตรัสถามว่า ใครเป็นอาจารย์ของพวกเจ้า พวกเจ้าเป็นศิษย์ของใคร พระราชโอรสทั้งสองได้ทูลตอบว่า ข้าแต่มหาราช พระพุทธเจ้า ชนทรคันชิตโคสสุสวรนักสัตตราชสังกุสุมิตาพิชยะ ในปัจจุบัน พระองค์กำลังประทับนั่ง เหนือธรรมาสน์ ใต้ต้นสัปปตะรัตนโพธิพฤกษ์ ท่ามกลางหมู่เทวดา และมนุษย์ทั้งหลายในโลก ทรงเทศนา ธรรมปุณฑริกสูตรอย่างกว้างขวาง พระองค์คืออาจารย์ของพวกหม่อมฉัน และพวกหม่อมฉัน เป็นศิษย์ของพระองค์พระเจ้าข้า พระราชบิดา ได้ตรัสแก่โอรสทั้งสองว่า ข้าอยากไปเยี่ยม อาจารย์ของพวกเจ้าเดี๋ยวนี้ พวกเจ้าไปพร้อมกับข้าได้ ด้วยพระดำรัสนี้ พระราชโอรสทั้งสอง ได้ลงจากอากาศ แล้วเข้าไปเฝ้าพระมารดา ประนมมืออัญชลี แล้วกราบทูลว่า บัดนี้ พระราชบิดา ได้เกิดความเชื่อ และความเข้าใจแล้ว พระองค์ได้บังเกิดจิตปรารถนาในอนุตตรสัมมาสัมโพธิเต็มที่แล้ว หม่อมฉันทั้งสอง ได้ทำพุทธกิจ เพื่อประโยชน์ของพระราชบิดาสำเร็จแล้ว ขอพระราชมารดา ได้โปรดอนุญาต ให้พวกหม่อมฉัน ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า สละชีวิตคฤหัสถ์ เพื่อออกไปปฏิบัติมรรคด้วยเถิดพระเจ้าข้า ในเวลานั้น ราชโอรสทั้งสอง ปรารถนาที่จะกล่าวความหมายของตนอีกครั้งหนึ่ง จึงได้กล่าวเป็นคาถาประพันธ์ดังนี้ ได้โปรดเถิดพระมารดา โปรดอนุญาตให้เรา ออกจากวัง และบรรพชาเป็นสมณะ พระพุทธทั้งหลาย เป็นสิ่งที่พบได้ยากยิ่งนัก เราจะทำตามพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ และจะเรียนจากพระองค์ หาได้ยากดุจดังหาดอกอุทุมพร การได้พบพระพุทธสักองค์หนึ่งยากยิ่งกว่า และการหนีให้พ้นจากความยากลำบากก็เป็นเรื่องยากด้วย ขอพระมารดาได้โปรดอนุญาตให้เราออกบวชเถิด ฝ่ายพระมารดาได้ตรัสแก่โอรสทั้งสองว่า แม่จะอนุญาตให้พวกเธอสละชีวิตในวัง ทำไมหรือ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นของยากนักจักได้พบ เมื่อนั้น ราชโอรสทั้งสองได้กราบทูลพระบิดา และพระมารดาว่า สาธุ พระบิดา พระมารดา ในเวลาอันสมควรนี้ หม่อมฉันขออัญเชิญพระองค์ เสด็จไปยังที่ประทับของพระพุทธเจ้าชนทรคันชิต โคสะสุสวรนักสัตตราสังกุสุมิตาพิชยะ เพื่อจะได้เข้าเฝ้า และถวายทานแด่พระพุทธเจ้าด้วยพระองค์เองเถิด เพราะเหตุใดหรือ เพราะเหตุว่าการได้พบพระพุทธะ เป็นของยากดุจดังการที่จะได้พบดอกอุทุมพร หรือเป็นของยาก ดุจดังเต่าตาเดียว จะได้พบขอนไม้ลอยน้ำที่มีรูเดียว หม่อมฉัน ได้รับพร ด้วยการมีโชคดีอันยิ่งใหญ่ในอดีตชาติ จึงได้มาเกิดในสมัยที่หม่อมฉันสามารถได้พบพุทธธรรม เพราะเหตุนี้ พระบิดาและพระมารดา ควรจะอนุญาตให้หม่อมฉันทั้งสอง ออกผนวด ทำไมหรือ เพราะว่า พระพุทธทั้งหลาย ยากนักจักได้พบ และเวลาที่เหมาะสม ก็ยากที่จะได้พบด้วยเช่นกัน ครั้งนั้น นางกำนัลจำนวน 84,000 คน ของพระพุทธเจ้า ศุภวยูหราช ทั้งหมดล้วนมีความสามารถ ต่อการน้อมรับ และยึดถือธรรมปุณฑริกสูตร พระวิมลเนตรโพธิสัตว์ ได้มีความเชี่ยวชาญในธรรม ปุณฑริกสมาธิมาแล้วเป็นเวลานาน และพระวิมลคันโพธิสัตว์ มีความเชี่ยวชาญในสรวะสัตวะปาปะชะ ฐานะสมาธิมาแล้วแต่อดีต นานหลายร้อยพันหมื่นล้านกัป ทั้งนี้เพราะว่า เขา ปรารถนาที่จะทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย หนีออกจากอบายภูมิ ส่วนพระมเหสีของพระราชา ก็ได้รับพุทธสมัชชาสมาธิแล้ว อันทำให้พระองค์ สามารถเข้าใจขังอันเร้นลับของพระพุทธทั้งหลาย ดังได้บรรยายมาแล้ว โอรสทั้งสองของพระนาง ได้ใช้พลังแห่งกุศโลบาย ในการขัดเกลา และเปลี่ยนแปลงพระราชบิดา อันทำให้พระองค์สามารถได้มาซึ่งจิตแห่งความศรัทธา และความเข้าใจ ความรัก และความพอใจในพระธรรมของพระพุทธเจ้า ครั้งนั้น พระเจ้าศุภวยูหราช ตามเสด็จโดยหมู่เสนาบดีและข้าราชบริพาร พระราชินีวิมลทัต พร้อมด้วยนางสนองพระโอษฐ์ และนางกำนัล พระราชโอรสทั้งสององค์ ตามเสด็จด้วยข้าราชบริพาร 42,000 คน ทั้งหมดในเวลาเดียวกัน ได้ไปยังที่ประทับของพระพุทธเจ้า เมื่อไปถึงแล้ว ทั้งหมดได้เข้าไปถวายอภิวาท แทบเบื้องยุคลบาทของพระพุทธองค์ กระทำประทักษิณ3 รอบแล้วถอยออกไปยืนอยู่ณด้านหนึ่ง ครั้งนั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนา โปรดพระราชา ทรงสั่งสอน นำคุณประโยชน์ และความปีติสู่พระองค์ ทำให้พระราชาทรงโสมนัสยิ่งนัก ครั้งนั้น พระเจ้าศุภวยูหราช และพระราชินี ต่างได้ถอดสร้อยพระสอไข่มุก มูลค่าหลายร้อยและหลายพัน โปรยไปยังพระพุทธเจ้า ณ กลางอากาศ สร้อยพระสอได้เปลี่ยนเป็นแท่นประดับอัญมณีมีสีเสา บนแท่นปูด้วยเบาะ ประดับด้วยอัญมณีขนาดใหญ่ คลุมด้วยผ้าทิพย์หลายร้อยพันหมื่นผืน บนผ้าทิพย์นั้น มีพระพุทธพระองค์หนึ่ง ประทับนั่งขัดสมาธิ เปล่งรัศมีอันโชติช่วงอยู่ ครั้งนั้น พระเจ้าศุภวัตยูหราช ทรงมีพระดำริดังนี้ พระวรกายของพระพุทธ ช่างหาได้ยากจริงๆ พิเศษในความสง่างาม และเครื่องประดับ ประกอบเป็นรูปที่แสนประณีตและน่าพิศวงที่สุด เมื่อนั้น พระพุทธเจ้าชนทรคันชิตโคสะสุสวรนักสัตราชสังกุสุมิตาพิชยะ ได้ตรัสแก่บริษัทสีว่า พวกเธอเห็นพระพุทธเจ้าศุภวยูหราช ผู้ยืนประนมมืออยู่ต่อหน้าเรานี้หรือไม่ ในพระธรรมของเรา พระราชาพระองค์นี้จะได้เป็นพระภิกษุ ปฏิบัติธรรมอย่างขยันขันแข็ง อันเป็นการช่วยพุทธมรรค พระองค์สามารถที่จะได้เป็นพระพุทธพระองค์หนึ่งนามว่า สาเรนทรราช พุทธเกษตรของพระองค์มีชื่อว่า วิสตีรนวตี และกับของพระองค์มีชื่อว่า อภยุทธคตราช พระสาเรนทรราชพุทธนี้ ทรงมีหมู่พระโพธิสัตว์ และหมู่พระสาวกมากมาย ดินแดนของพระองค์ ราบและเรียบ นั่นคือบุญกุศลของพระองค์ ณ บัดนั้น พระราชา ได้ทรงมอบ ราชอาณาจักรของพระองค์ ให้แก่พระอนุชา และพระองค์เอง ติดตามด้วยพระราชินี ราชโอรสทั้งสองพระองค์ และข้าราชบริพาร นางสนมกำนัลทั้งหมด ได้สละเพศคฤหัสถ์ เข้า ปฏิบัติมรรคในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า หลังจากพระราชา ได้เสด็จออกผนวชแล้ว ตลอดเวลา 84,000 ปี พระองค์ได้อุทิศตน ด้วยความขยัน ในการปฏิบัติ สัทธรรมปุณฑริกสูตร เมื่อเวลานี้ได้ผ่านไป พระองค์ได้รับสมาธิชื่อ สรวะคุณาลังกาละวยูหะ พระองค์ได้ลอยขึ้นไปในอากาศสูง7ชั่วต้นตาล แล้วได้กราบทูลแด่พระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระราชโอรสทั้งสองของหม่อมฉัน ได้ปฏิบัติพุทธกิจสำเร็จแล้ว โดยการใช้พลังอิทธิฤทธิ์ และการแปลงรูป กลับใจหม่อมฉัน จากความเห็นนอกรีต ช่วยให้หม่อมฉัน เข้าอาศัยอยู่อย่างปลอดภัยในพุทธธรรม และยังทำให้หม่อมฉัน มีโอกาสได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้า ราชโอรสทั้งสองนี้เป็นกัลยาณมิตร ของหม่อมฉันโดยแท้ ด้วยความปรารถนา ที่จะปลูกรากเหง้าที่ดีแต่ชาติปางก่อนของหม่อมฉัน ยังความอุดมสมบูรณ์ให้ และยังคุณประโยชน์ให้แก่หม่อมฉัน และด้วยเหตุนั้น พวกเขาจึงได้มาเกิดในตระกูลของหม่อมฉันพระเจ้าข้า ครั้งนั้น พระพุทธเจ้าชนทรคันชิตโคสะสุสวรนักสัตราช สังกุสุมิตาพิชยะ ได้ตรัสแก่พระเจ้าสุภวยูหราชว่า อย่างนั้นอย่างนั้น เป็นอย่างที่พระองค์ตรัส นั้นทีเดียว มหาราช ถ้าสาธุชนชายและหญิงทั้งหลาย ได้ปลูกรากเหง้าที่ดีไว้แล้ว อันเป็นผลให้ ในชาติแล้วชาติเล่า สามารถได้พบกัลยาณมิตร และกัลยาณมิตรเหล่านี้ สามารถทำพุทธกิจได้ด้วยการสอน ยังประโยชน์ให้ ยังความพอใจให้ และสามารถช่วยให้ พวกเขาเข้าสู่อนุตตรสัมมาสัมโพธิ มหาราช พระองค์ควรจะเข้าพระทัยว่า มิตรดีนี่เอง ที่เป็นเหตุและปัจจัยอันสำคัญ ให้คนได้รับการชี้นำ และยังช่วยให้เขาได้พบพระพุทธะ และบังเกิดจิตปรารถนาในอนุตตรสัมมาสัมโพธิ มหาราช พระองค์ทรงเห็นราชโอรสทั้งสององค์นี้หรือไม่ ราชโอรสทั้งสององค์นี้ ได้ถวายทานแด่พระพุทธมาแล้วมากมาย เท่าเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา 65 ร้อยพันหมื่นล้านนยุตสาย ได้เข้าใกล้ชิดพระองค์ ด้วยความเคารพ และภายใต้พระพุทธเหล่านั้น พวกเขาได้น้อมรับ และยึดถือธรรมปุณฑริกสูตรไว้แล้ว มีความคิดเมตตาต่อสรรพสัตว์ ผู้ยึดถือความเห็นนอกรีต และทำให้พวกเขา เข้าอยู่ในความเห็นที่ถูกต้อง เมื่อนั้น พระพุทธเจ้าศุภวยูหราช ได้เสด็จลงจากกลางอากาศ แล้วได้กราบทูลแด่พระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระตถาคตเจ้า เป็นผู้ที่หาได้ยากมากทีเดียว เพราะเหตุแห่งบุญกุศลและปัญญา จึงทำให้พระอุษณี บนพระเศียรของพระองค์ สว่างไสว ด้วยแสงอันโชติช่วง พระเนตรของพระองค์ยาวกว้างและสีดำสนิท พระอุณโลมของพระองค์ เป็นสีขาวดุจผลึกดวงจันทร์ พระทนของพระองค์ขาวบริสุทธิ์ เรียบเสมอเรียงชิดติดกัน และส่องแสงแวววาวอยู่เสมอ ริมพระโอษฐ์แดงเลือ และสวยงามดุจดังผลพิมพะ ครั้งนั้น พระเจ้าสุภวัตยูหราช เมื่อได้สรรเสริญบุญกุศล ในลักษณะนี้ มากมายหลายร้อยพันหมื่นล้านสุดคณานับแล้ว ณเบื้องพระพักตร์ของพระตถาคตเจ้า ด้วยใจเดียว ประนมหัตถ์แล้ว ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่งว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ของอย่างนี้ไม่เคย รู้จักมาก่อนเลยพระเจ้าข้า พระธรรมของพระตถาคตเจ้า มีบุญกุศลอันละเอียดอ่อนและมหัศจรรย์สมบูรณ์อย่างไม่อาจคิดคาดได้ คำสอนและศีลของพระองค์ ได้รับการปฏิบัติในที่ใด ความสงบสุข และความรู้สึกดีย่อมเกิดขึ้นที่นั่น ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หม่อมฉันจะไม่เอาแต่อำเภอใจตัวเองอีกต่อไป หรือหม่อมฉัน จะไม่ยอมให้เกิดความเห็นนอกรีต หรือเกิดความหยิ่งยโส ความโกรธ หรือสภาพจิตอันชั่วร้ายอื่นๆพระเจ้าข้า เมื่อพระราชา ได้ตรัสถ้อยคำเหล่านี้จบแล้ว พระองค์ได้ถวายบังคมลาพระพุทธเจ้า แล้วเสด็จจากไป พระพุทธเจ้า ได้ตรัสแก่ที่ประชุมว่า พวกเธอมีความเห็นเป็นไฉน พระพุทธเจ้าศุภวยูหราชในครั้งนั้น เป็นผู้อื่นหรือ อันที่จริงพระราชานั้น หาใช่ใครอื่นไม่ พระองค์คือพระปัทมสีโพธิสัตว์ ในปัจจุบันนี้ และพระราชินีวิมลทัต ก็คือพระไวโรจนรัศมิปฏิมันทิตราชโพธิสัตว์ ผู้อยู่ณเบื้องพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าในเวลานี้ ด้วยความเมตตากรุณา ต่อพระเจ้าศุภวยูหราชและข้าราชบริพาร เขาจึงได้มาเกิดในหมู่พวกเขา ส่วนราชโอรสทั้งสอง คือพระไภสัชยราชโพธิสัตว์ และพระไภสัชยราชสมุทคตะโพธิสัตว์ในปัจจุบันนั่นเอง พระไภสัชยราชโพธิสัตว์ และพระไภสัชยราชสมุทคตะโพธิสัตว์ สำเร็จแล้ว ในการได้รับผลบุญอันยิ่งใหญ่อย่างนี้ และภายใต้พระพุทธะ มากมายหลายร้อยพันหมื่นล้านนับไม่ถ้วน ได้ปลูกรากเหง้าแห่งความดี ไว้แล้วมากมาย และได้มาซึ่งบุญกุศล อันเลิศสุดคาดคิดได้ ถ้ามีบุคคลใด ได้ทำความคุ้นเคย กับนามพระโพธิสัตว์ทั้งสองนี้แล้ว เขา ย่อมจะได้รับความเคารพ จากเทวดาและมนุษย์ แห่งโลกทั้งหลายอย่างแน่นอน เมื่อพระพุทธเจ้า ได้สอนบทเรื่องในอดีต ของพระเจ้าศุภวยูหราชนี้จบแล้ว ผู้ฟัง 84,000 คน ได้ถอดถอนตน ให้หลุดพ้นจากธุลี และมลทิน และเกี่ยวกับปรากฏการณ์ต่างๆได้บรรลุธรรมจักษุอันบริสุทธิ์แล้ว จบ บทที่ 27 บทเรื่องในอดีตพระเจ้าศุภวยูหราช สัทธรรมปุณฑริกสูตร